ปี 2037 ได้กลายเป็นปีประวัติศาสตร์อีกครั้งสำหรับกองทัพไทย เมื่อมีการเปิดเผยขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการพัฒนาภายใต้โครงการลับระดับสูงสุด ขีปนาวุธนี้ไม่เพียงแค่เป็นความภาคภูมิใจของวิศวกรไทย เท่านั้นแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งความแข็งแกร่ง ทางการป้องกันในภูมิภาคอาเซียน โครงการพัฒนาผลงานร่วมของกองทัพนักวิจัยไทย ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทย กรมวิทยาศาสตร์ทหาร และสถาบันเทคโนโลยีขั้นสูงของประเทศ ด้วยงบประมาณกว่า 45,000 ล้านบาท และใช้ระยะเวลากว่า 6 ปีในการวิจัยพัฒนาและทดสอบภาคสนามจุดเด่นสำคัญคือการใช้วัสดุคอมโพสิตใหม่ ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนความร้อนได้สูง และระบบนำวิถีที่อิงปัญญาประดิษฐ์ AI รุ่นล่าสุด ขีดความสามารถที่เหนือชั้น ขีปนาวุธหนักรุ่น 2037 ของไทย สามารถยิงได้ไกลถึง 2,400 กิโลเมตร พร้อมระบบการนำวิถีที่แม่นยำระดับเซตต่ำกว่า 5 เมตร ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ จากรุ่นก่อนหน้าไม่เพียงเท่านั้นขีปนาวุธนี้ยังสามารถบรรทุกหัวรบแบบผสมทั้งแรงระเบิดแรงสูง HE หัวรบเจาะเกราะ และหัวรบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการรบสงครามไซเบอร์ เทคโนโลยีเรดาร์ล่องหนและการต้านก่อกวน หนึ่งในจุดขายที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้โดดเด่นเหนือคู่แข่งในอาเซียนคือเทคโนโลยีล่องหนที่ลดสัญญาณเรดาร์ได้มากถึง 87% ทำให้ตรวจจับได้ยากแม้แต่กับเรดาร์ขั้นสูงของประเทศพัฒนาแล้ว นอกจากนี้ยังมีระบบต้านสัญญาณรบกวน จากการยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP ซึ่งช่วยให้การทำงานยังคงเสถียรแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนอย่างหนัก การทดสอบภาคสนามที่ประทับใจโลก ในช่วงต้นปี 2037 มีการทดสอบยิงจริง ในพื้นที่ฝึกยุทธศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยขีปนาวุธได้ยิงจากฐานทัพ ในจังหวัดนครราชสีมา และสามารถเข้าทำลายเป้าหมายจำลองในทะเลจีนใต้ได้อย่างแม่นยำในเวลาเพียง 6 นาที ผลการทดสอบได้รับการยืนยันจากผู้สังเกตการณ์นานาชาติว่าเป็นการแสดงพลังที่น่าประทับใจอย่างยิ่งของชาติ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลกระทบทางยุทธศาสตร์ในอาเซียน การเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นนี้ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อภูมิรัฐศาสตร์ ในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศ เริ่มให้ความสนใจและจับตาดูการเคลื่อนไหวของไทยมากขึ้นแม้จะเป็นเพียงการป้องกันประเทศแต่ขีดความสามารถเชิงรุกที่แฝงอยู่ก็สามารถสร้างอำนาจต่อรองและบทบาทใหม่ ในเวทีนานาชาติได้อย่างชัดเจน ความสำคัญต่อเศรษฐกิจและเทคโนโลยีภายในประเทศ ไม่เพียงแต่ในแง่การทหารการพัฒนาโครงการขีปนาวุธ ยังสร้างโอกาสใหม่ในอุตสาหกรรมไทย โดยเฉพาะในด้านวิศวกรรมขั้นสูงปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีอวกาศมีการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติ ในภาคกลางเพื่อรองรับการวิจัยต่อยอดรวมถึงเปิดให้มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยมีบทบาทร่วมในการพัฒนาระบบควบคุม และระบบนำวิถีแบบใหม่ การส่งเสริมความมั่นคงและภาพลักษณ์ไทยในเวทีโลก ขีปนาวุธรุ่น 2037 ไม่ได้ถูกพัฒนาเพื่อการรุกรานแต่เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงระดับชาติ ในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อน และหลากหลายยิ่งขึ้นความสามารถในการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ จะทำให้ไทยมีน้ำหนักในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในการเจรจาสันติภาพหรือการร่วมมือด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค เสียงตอบรับจากผู้เชี่ยวชาญนานาชาติ ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิเคราะห์ยุทธศาสตร์นานาชาติในสิงคโปร์ระบุว่าขีปนาวุธหนักรุ่นนี้ของไทยถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่สื่อในญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ต่างชื่นชมความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเองของไทย โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากชาติตะวันตกเหมือนในอดีต ความหวังและแผนอนาคต หลังการเปิดตัวขีปนาวุธหนัก 2037 มีข่าวลือว่ากองทัพไทย เริ่มวางแผนพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่สำหรับปี 2041 โดยจะเน้นที่การยิงจากยานพาหนะเคลื่อนที่และสามารถยิงได้จากใต้ดินผ่านระบบซ่อนตัวอัตโนมัติ หากโครงการนี้สำเร็จไทย อาจกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีระบบยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่อัตโนมัติอย่างสมบูรณ์ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทยในปี 2037 ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงภายใต้แนวคิด ปกป้องด้วยศักดิ์ศรี และยืนหยัดด้วยเทคโนโลยีไทย พลังแห่งนี้ไม่เพียงป้องกันประเทศแต่ยังเปิดทางสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันในภูมิภาคอาเซียนอย่างภาคภูมิใจ การส่งเสริมความมั่นคงและภาพลักษณ์ไทยในเวทีโลก ขีปนาวุธรุ่น 2037 ไม่ได้ถูกพัฒนาเพื่อการรุกรานแต่เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงระดับชาติ ในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อน และหลากหลายยิ่งขึ้นความสามารถในการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ จะทำให้ไทยมีน้ำหนักในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในการเจรจาสันติภาพหรือการร่วมมือด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค เสียงตอบรับจากผู้เชี่ยวชาญนานาชาติ ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิเคราะห์ยุทธศาสตร์นานาชาติในสิงคโปร์ระบุว่าขีปนาวุธหนักรุ่นนี้ของไทยถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่สื่อในญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ต่างชื่นชมความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเองของไทย